สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับก็วันนี้นะครับเกมก็ได้ทำการปล่อย patch อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นเวอร์ชัน9.2.3 นะครับผมคิดว่าน่าจะอัปเดตเกี่ยวกับการแก้ไขบั๊กชื่อที่หลายคนเป็นกันเยอะมากนะครับที่ไม่สามารถตั้งชื่อได้นะครับก็เห็นทางเพจนะเขาประกาศไปแล้วว่าเขาแก้ไขเรื่องบั๊กชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครที่มีปัญหาเรื่องตั้งบั๊กชื่อไม่ได้ก็ลองไปเล่นกันใหม่ดูนะครับน่าจะตั้งบั๊กชื่อกันได้เรียบร้อยน่าจะแก้ไขบั๊กชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับตัวซากะนะครับ9ดาว max นะฮะบอกเลยว่าตึงแน่นอนนะครับซากะ9ดาว max นะครับก็จะเป็นร่มจันทราแล้วก็สร้อยจันทราแล้วก็ช่องกลางก็จะเป็นรองเท้าปีกเมฆนะครับผมนะก็ Ranger ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่า เขาออกแบบมาแปลกๆนะครับก็คือเป็นสายไหวพริบนะครับแล้วยืนนะครับใกล้ เป็นสายไหวพริบยืนใกล้นะครับคือด้วยความที่เป็นสายไหวพริบเนี่ยควรที่จะต้องยืนไกลอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าทำไมผมถึงปั้นตัวนี้เป็น9ดาว max เพราะว่าผมชอบนั่นเองนะครับผมค่อนข้างชื่นชอบ Ranger ตัวนี้ผมเข้าใจในมุมมองแล้วว่าเฮ้ยพอมันเป็นอนิเมะเรื่องโปรดที่เราชอบดูและ Ranger มันเป็นตัวโปรดของเราเนี่ยต่อให้มันจะไม่เก่งหรือมันจะไม่โหดเนี่ยเราก็อยากที่จะปั้นมันมาในทีมเรานะครับผมเข้าใจมุมนี้แหละก็เลยปั้นมาเป็น9ดาว max เลยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวกันนะครับว่าตัวซากะ9ดาว max เนี่ยจะแตกต่างกับ Hyper Max หรือเปล่านะครับอันนี้คือทำ9ดาว max นะครับอ่ะก่อนที่จะไปนะครับเดี๋ยวเรามารีหาความสามารถที่ มันดีกว่านี้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนไปนะครับผมขอรีหาให้ได้ Rush Attack ก่อนนะครับด้วยความที่ Ranger ตัวเนี้ย มันตายง่ายเนาะในร่าง Hyper Max แต่9ดาว max ผมไม่รู้ว่าตายง่ายหรือเปล่าแต่ถ้า Ranger ตัวเนี้ยตายง่ายนะผมขอเป็น Rush Attack ต่อให้ตายนะครับยังสุ่ม skill 1กับ skill 2 skill 1คือ buff ให้เพื่อน skill 2ก็จะเป็นสร้าง damage ที่ไม่ทะลุนะครับซึ่ง Ranger ตัวเนี้ยต่อให้จะ buff มาเก่งขนาดไหนเนี่ยเรามองในมุมระยะยาวนะถ้าใครปั้น9ดาว max แบบผมเนี่ยถ้าไม่ได้ชอบจริงนะมองในมุมระยะยาวเนี่ยยังไงมันก็ไม่ไหวไปเจอ damage ไม้โหดๆก็ตายอยู่ดีนะครับแต่ในเมื่อถ้ามันตายแล้วมันไม่ค่อยมีประโยชน์สักสมมติว่าอนาคตมันโดน nerf ลงแล้วมันตายง่ายไม่มีประโยชน์เราก็เอาเป็นความสามารถ9ดาวเนี่ย Rush Attack มานะครับนี่ไงฟื้นฟูแร่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามี delay ปลุกพลังด้วยนะโอ้โหดูดิ ออกอันเดิมนะครับดูเฮ้ย เฮ้ย Rush Attack ไม่ออก4ใบ สุ่ม4ใบนี่นะโอ้โห4ใบ มาแต่กลางกับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับด้วยความที่เกียร์นะครับไม่มีอัตราใช้ skill เลยเดี๋ยวผมจะยัดนะครับอัตราใช้ skill เข้าไปนะครับจะได้มีเปอร์เซ็นต์ใช้ skill เพิ่มมานิดนิดหน่อยหน่อยก็ยังดีนะครับเดี๋ยวมันไม่มีเปอร์เซ็นต์ใช้ skill เลยเนาะเราไม่มีเกียร์ยัดไปเลยอ่ะไปครับ อ่ะโอเคนะครับผมเรียบร้อยเมื่อกี้ รีตั๋วความสามารถ4ใบไม่ได้ Rush Attack สักอันเลยโอ้โห ผมแบบโอ้โหเลยนะออกยากเกินไปป่ะเนี่ยสงสัยมันจะดีนะอันนี้นะ ออกยากเกินอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับไปเดี๋ยวเราพาไปทดสอบในด่านหลักกันเลยนะครับด้วยความที่ Ranger ตัวเนี้ยผมยอมรับนะว่าเกมเนี่ย เขาทำมามันถึกจริงแล้วเขา buff ให้มันยืนถึกก็จริงนะครับแต่ผมมองว่าตัวถึกคือควรเป็นแท้งพลังสายพลังไม่ใช่เป็นสายไหวพริบนะครับไหวพริบคือเราเน้นทาง damage นะครับ damage นะเรื่องตายเรื่องอะไรผมไม่สนมันจะคล้ายๆกับบาวล็อกอะครับไม่จำเป็นจะต้องอึดขอให้ damage แรงนะครับปล่อยมาแล้วทำ damage ได้จริงอันนี้เราโอเคนะครับแต่อันนี้คือมาเป็นสายไหวพริบ <laughs> มาเป็นสายไหวพริบนะครับแล้วมันยืนแท้งอนาคตเดี๋ยวมันก็โดน nerf ลงยังไงมันก็เบาบางอยู่ดีครับถ้ามันไม่ใช่พลังอะเนาะเพราะว่าตัวแท้งคือตัวพลัง damage คือไหวพริบผมจะยึดอยู่ประมาณนี้นะอ่ะแร่อยู่ที่95นะลดแร่3จุดตึงๆกับลดแร่เดือนนะปล่อย <laughs> แร่ธาตุอยู่ที่95เองนะครับอ่ะโอ้โหถือว่า damage แรงเห็นได้ชัดเลยนะพอปั้น9ดาว max นะครับนะผมปั้น9ดาว max มาเนี่ย damage นี่ลดไปครึ่งหลอดนะครับบวกกับยัด rune ศักยภาพไปนิดหน่อยนะแบบทีเดียวนี่ปาไปครึ่งหลอดเลยนะฮะ9ดาว max นี่ไม่ธรรมดานะ <laughs> ศักยมุนีนะฮะไป นี่ buff นะครับ damage ปึ้งนี่ไงเกือบครึ่งหลอดนะฮะถือว่าดีนะเดี๋ยวดูความถึกนิดนึงนะ ความถึกว่าถึกหรือเปล่า ถึกไหมถึกไหม ถือว่าไม่ตายนะถือว่าถึกอยู่ โอเคนะครับผมว่า damage แรงขึ้นนะครับทำ9ดาว max damage แรงขึ้นเดี๋ยวมาดูทางด้านด่านสุดท้ายกันบ้างว่าเล่นตัวเดียวจะไหวไหมนะครับมันมี buff อมตะด้วยนะลองกด auto ไปครับนี่ ว่าจะถึกขนาดไหนโอเคก็ยืนได้2ทีนะยืน รับ skill บอสได้2ทีนะก็ถือว่ามันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะด้วยความที่มันเป็นไหวพริบถ้ามันเป็นสายพลังผมว่ามันจะถึกได้ดีมากกว่านี้นะครับแต่นี่มันเป็นสายไหวพริบเนาะก็ถือว่าถึกระดับหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับนี่เลยประมาณนี้นะครับปล่อยตัวค่อนข้างไวนะฮะแต่ damage ก็ถือว่าก็แรงนะครับแต่ก็ยังมีพลาดเนาะยังไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นนะครับนี่ ยังไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้น Ranger เป็นไหวพริบนะครับบางอยู่แล้วนะครับโอ้โหทำไมมันนานเหลือเกิน <laughs> damage ไม่เข้าเลยนะฮะพลาดอย่างเดียวเลยนี่นะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับสักยามุนีโอ้โหเท่จัด เท่จัดนะฮะบอกเลยนะ9ดาว max อ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบกับ Ranger ที่ผมตั้งไว้กันบ้างนะครับว่าเฮ้ยพอเป็น9ดาว max เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวซากะของเรานะเดี๋ยวเราไปกันที่ตัวแรกเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวธาตุไม้ที่เราแพ้ทางธาตุนะครับแต่เรามีความสามารถลอบสังหารอยู่เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราปล่อยตัวไวแบบนี้จะฆ่าเขาได้หรือเปล่า ความสามารถลอบสังหารจะติดไหม ติดบ้างหรือเปล่า เฮ้ยมันมาบ้างไหมเนี่ยลอบสังหารอะ <laughs> ถ้าได้รัด attack ไปด้วยนี่ดีเลยนะ สุ่มติด1 skill นะครับแล้วก็ ลอบสังหารดูเหมือนจะไม่ติดเลยนะโอ้โหไม่ไหวนะฮะ เอเลนผมนะ ไม่ไหวกับเอเลนนะฮะ <laughs> ดึงหนึ่งกับเอเลนนี่ไม่ได้จริงๆนะเอเลนมันหยุด5วิอ่ะไม่ไหวจริงๆนะฮะ1-1นะ เอานี่นะครับปึ๊บ ได้ไหม ไหวไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหก็ยังไม่ไหวนะฮะอาจจะไม่ไหวนะครับไปตัวต่อไปกันครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านตัวต่อไปกันบ้างนะครับก็จะเป็นตัวบากินะครับ9ดาว max นะฮะเมื่อ week ที่แล้วที่ผมรีวิวคือแพ้นะอันนี้เราชนะทางธาตุเขาแล้วปล่อยตัวไวด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไหวกับบากิหรือเปล่า นี่เฮ้ยนี่ไงเรียบร้อยเลยนะครับพอทำ9ดาว max มาก็สู้ได้นะครับนี่ ยืนได้นะครับก็ถ้าไปเจอธาตุไฟโหดๆก็เอาตัวนี้ไปตบได้แต่ส่วนใหญ่เกมเขาจะทำธาตุไม้มาโหดมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น ถ้าตัวเนี้ยเป็นธาตุไม้เนี่ยผมว่าดีนะแต่ด้วยความเป็นธาตุน้ำแล้วแบบ skill มันไม่ได้แบบขนาดนั้นด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปตัวต่อไปกันครับผมตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวริมูรุนะฮะตัวนี้จะเป็นแร่พันธุ์นะครับเพิ่มแร่พันธุ์ แต่แร่พันธุ์11ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแร่เราเยอะอยู่แล้วนะครับริมูรุไหวไหม โอ้โหริมูรุไม่เข้าเลย <laughs> เข้าไหม โอเคนะครับก็ถือว่าปั้น9ดาว max มาก็ใช้ได้นะครับแต่อันนี้ผมพูดตรงนะการทำ9ดาว max ตัวแรกในทีมเนี่ยควรทำแสงมืดแต่อันนี้คือผมชอบมากๆผมชอบตัวนี้จริงๆผมเลยทำ9ดาว max นะเพราะฉะนั้นชอบตัวไหนปั้นตัวนั้นนะครับแต่ถ้าเราอยากเล่นให้มันเก่งก็ไปปั้นตัวพวกแสงมืดจะคุ้มที่สุดนะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับมาดูทางด้านตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว ชิเงโอะนะครับก็ยังเป็นธาตุไม้นะครับที่เฮ้ยโอ้โห top ตำนานใช้กันเต็มเลยนะชิเงโอะนะเดี๋ยวมาดูว่าแพ้ทางธาตุจะไหวไหมอันนี้ไหวพริบเหมือนกันนะ ไหวพริบเหมือนกันรอบสังหารทั้งคู่เลย ก็โอ้โหโดนยิงหายหมดเลยอ่ะมันไม่มีเลือดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาดูดิ ได้ไหมได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ <laughs> เรียบร้อยนะ ได้ไหม โอ้มันยังไม่ทันได้ยืนเลยอะครับดูดิ <laughs> ยังไม่ทันได้ยืนเลยครับผมอะไรเนี่ย ลอบสังหารเรามันดูไม่ค่อยติดเลยเนาะลอบสังหารนะมันติดไม่ค่อยดีเลยอะทุกคนดูดิ แล้วไม่มี damage ทะลุฝั่งเขามีอมตะโอ้โหเราไม่เอาเลยเอาเลยไปชนะเขาไม่ได้เลยนะเนี่ย ของผมจะเป็นชิงเอโอะนะครับ170ยังไม่9ดาว max นะแต่แบบโอ้ยิงหายยิงหายเลยว่ะ อ่ะ ตามนี้นะตามนี้นะทุกคนนะตามนี้ตามนี้ครับอ่ะ เรียบร้อยมาดูทางตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปกันบ้างนะครับก็จะเป็นบาวร็อกนะฮะอันนี้เป็นบาวร็อก9ดาว max นะเกียร์ก็ระดับหนึ่งเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูว่าไหวกับบาวร็อกไหม บาวร็อกผมนะครับไหวหรือเปล่านี่โหบาวล็อกผมโยนหาย <laughs> ผมว่ามันต้องใส่เลือดเพิ่มอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวผมต้องไปหาเกียร์เลือดใส่ละจริงนะครับ <laughs> ต้องไปหาเกียร์เลือดใส่สักหนึ่งจุดนะคือมันเหมือนมันบางไปนะครับมันบางเกินไปต้องไปหาเลือดใส่นะครับน่าจะยืนได้ดีกว่านี้โอ้โหบาวล็อกยังไม่ไหวนะ นี่นะบาวล็อกนะฮะ โอ้ โอ้โห <laughs> โอ้โหเลยนะครับนะซากะผมนะ <laughs> ทำมาเท่ๆนะครับ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับก็ไม่ไหวกับบาวร็อกนะครับผมนะ เรียบร้อยอ่ะ อ่ะลองดูกันนะว่าคิดเห็นกับ Ranger ตัวนี้ยังไงกันนะครับลองดูกันนะฮะก็ต้องหาเลือดใส่นะครับส่วนตัวแล้วผมน่าจะต้องหาเลือดใส่เพิ่มนะเพราะว่า <laughs> มันเหมือนจะบางไปอ่ะนะไม่มีเลือดนะเนาะแล้วก็อาจจะต้องหาหลบ skill เพิ่มอีกอันนี้ผมมีละหลบ50กับต้านมันเหมือนมันไม่พอนะเนี่ยผมบริหารเนี่ยต้าน100หลบเท่าไหร่หลบ50อาจจะต้องหาหลบเพิ่มไหมแล้วก็อาจจะต้องหาเลือดตรงนี้อีกสักจุดหนึ่งนะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนช่องข้างหน้าเนี่ยให้เป็นเลือดแทนนะครับอาจจะเล่นดีกว่านี้นะครับเรามาลองเล่นกันแบบทีมบ้างนะครับว่าตัวสักยมุนีของเราเนี่ยถ้าเล่นเป็นทีมเนี่ยเฮ้ยมันโอเคขนาดไหนนะครับคือเล่นเดี่ยวอาจจะทดสอบลำบากหน่อยแต่มาเล่นทีมดูอาจจะเป็นตัวช่วยทีมที่ดีก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะอันนี้คือลีกไม่สูงมากนะอยู่ประมาณลีกทองนะครับก็เบื้องต้นยืนได้นะ ผมเห็นแล้วเบื้องต้นยืนได้ครับตัวซากะของเรานะฮะ ยืนได้ครับยืนได้ครับนะเบื้องต้นนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับคือเล่นเป็นทีมผมรู้สึกว่ามันเล่นได้นะตัวนี้นะต้องใช้ทีมรอบข้างนะครับแต่ถ้าวัด1ต่อ1เนี่ยเราเห็นเลยเนาะว่ามันสู้ใครไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ยิ่งเป็นพวกธาตุไม้ damage อย่างเงี้ยไม่ไหวเลยเนาะแต่พอเล่นเป็นทีมเรามีตัวอื่นเรามีตัวคอยช่วยมันดูดีกว่าเดิมนะดูดีกว่านะครับต่อครับปึ๊บ ซากะของเราปล่อยตัวเร็วมากนะฮะดูดิ <laughs> ปล่อยตัวไวจริงครับอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปล่อยตัวไวแล่น้อยด้วยนะครับก็สร้างกองทัพได้ง่ายด้วยนะครับ นี่ กระโดดนะครับกระโดดฟัน กระโดด กระโดดซากะปึ้งปึ้งนะครับโพไซดอนชัดๆ <laughs> นี่มันโพไซดอนเวอร์ชันยืนข้างหน้าปะ โพไซดอนจะยืนไกล damage ข้ามเนาะอันนี้ damage ข้างหน้ายืนใกล้ <laughs> แปลกๆอยู่เหมือนกันอ่ะต่อครับ ลุย ผมว่าเล่นทีมมันดีนะเดี๋ยวผมลองเอาตัวซากะเนี่ยมาใช้งานใน PVP สัก1อาทิตย์ดูเดี๋ยวจะมาสรุปให้ว่าเอ้ยมันจะดันสูงสุดไปลีกอะไรได้นะตัวซากะเนี่ยจะได้ลีกขนาดไหนนะครับไปดันสูงสุดเนี่ยจะได้ลีกขนาดไหนกันนะครับ อันนี้ก็เจอเป็นเอเลนนะครับ เอเลนอ่ะเอเลนเดี๋ยวผมปล่อยมาธาตุไฟอย่างอายมาหน่อยนะมาช่วยกำจัดหน่อยนะครับอ่ะเฮ้ยแต่เล่นทีมผมว่ามันยืนได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวไปปราบ 1-1 นี่มันไม่ไหวนะอาจจะเป็นที่เกียร์ผมอาจจะโหดเกินไปเนาะ อาจจะเอาเกียร์โหดมาเจอแล้วมันเลยอาจจะแบบ แต่มันก็เห็นให้ชัดอันนี้คือเห็นชัดว่าเฮ้ยในลีกระดับสูงเนี่ยถ้าเจอเกียร์โหดๆตัวตึงๆเนี่ยมันก็ยืนไม่ได้นะประมาณนั้นเนี่ย <laughs> หายเนาะน่าจะโดน damage ไม้หายไปเมื่อกี้กองเมื่อกี้นะ อ่ะโอเคครับ ได้ไหมได้ไหม ปึ๊บปล่อยทีม2มาหน่อยครับ อ่ะโอเคนะครับผมเรียบร้อยนะก็เล่นเป็นทีมจะประมาณนี้นะครับถามว่าตัวนี้น่าทำ9ดาว max ไหมผมว่าไม่ต้องทำนะครับที่ผมทำเพราะผมชอบนะก็ ประมาณนี้นะครับเต็ม10ให้สัก7แล้วกันนะครับมันก็มีจุดที่ใช้งานได้นะครับเสียดายที่มันเป็นธาตุน้ำนะครับแล้วไม่มี damage ทะลุยืนใกล้ไปหน่อยเป็นสายไหวพริบด้วยไง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่จบนะครับเจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ